สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้เล่นเครื่องเล่น
สนุกมากค่ะ ก็ไม่ได้น่ากลัวตรงไหน เสียงเป็นอะไรคะ เสียง
ปวดหัวครับ ได้ข่าวว่ามีคนนึงหน้าผากเถิกมาก
คือ ตอนนี้อยากอ้วกมาก คือต้องเครดิตให้เคอีกแล้วเอาบิวจนขึ้นอีกแล้ว
แต่ว่าเนเนี่ยกรี๊ดจนคนข้างหน้าบอกว่า โอ๊ย
พี่เคหนูไม่ได้กรีด
กรี๊ดอะไร
หนูไม่ได้กรีดดังหนูแค่แบบกรีดแบบว่า
คิดยังไง
อย่างนี้เฉย
<laughs>
ก็ไม่ได้น่ากลัวตรง
อันนั้นดังปะ พี่ซันนี่กรี๊ดยังไง พี่ก้องล่ะ
กูคิด
ไบร์ทล่ะกรี๊ดยังไง รวมกันเป็น
เป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ I can't be fan to cheer.
ว้าว